Mein Name ist อ่าฮะอ่าชื่ออะไรนะคะ Ich habe ein Problem Ich habe ein Problem mit meiner Bestellung นะคะ Das Paket ist nicht bei mir angekommen. Es ist vorher wieder zurückgeschickt worden. เห็นไหมอือฮึเขาใช้ ก็คือว่าพัสดุมันถูกส่งกลับไป มันยังไม่ทันจะมาถึงฉันเลยนะคะ Das Paket ist nicht bei mir angekommen. Es ist vorher wieder zurückgeschickt worden. อือฮึมันเป็นรูป passive นะคะ passive ที่ทำไมคะ อดีตค่ะ อดีตใช้ worden นะคะอือฮึตรงนี้ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจนะคะ ถ้าเราเอาไปใช้ถูกเนี่ย มันก็จะ Oh, das tut mir leid. Das tut mir sehr leid. Dann schaue ich mir das gern einmal an. Mhm. Können Sie mir bitte zum Abgleich Abgleich ก็คือว่า Vergleich นั่นเองนะคะ ขอเปรียบเทียบหน่อย Abgleich ก็คือเป็นคำนามนั่นเองนะคะ Zum Abgleich Ihren vollen Namen, Ihren Anschrift นะคะเอ่อขอชื่อเต็มคุณได้ไหมคะ ขอที่อยู่ได้ไหมคะ Anschrift นะคะ und Ihr Geburtsdatum nennen อือฮึยืนยันตัวตนนะคะว่าใช่คุณหรือเปล่านะคะ ถามวันเดือนปีเกิด ถามชื่อนะคะ แล้วก็ที่อยู่ แล้วก็ Ja, genau, äh, um diese Bestellung mit der Nummer ให้เราเตรียม Bestellung Nummer ไว้ด้วยนะคะ ทุกครั้งที่เราซื้อสินค้าออนไลน์หรืออะไรก็ตามเนาะ มันก็จะมี Rechnung นะคะ แล้วก็มี Bestellung Nummer นะคะ เลขที่สั่งสินค้านั่นเองนะคะอ่ามาดูกันว่าเขาตอบว่ายังไงอ่ะ Alles klar, ich sehe hier im System อ่าฮะ Das Paket ist von D H L beschädigt worden. อ่า อีกแล้วมี worden อีกแล้ว คือทำไมคะ Perfekt ที่มันเป็น passive อีกแล้ว นะคะ คือต้องการที่จะ ก็คือเหตุการณ์เนี้ยผ่านมาแล้วนะคะ เป็น Vergangenheit แต่ว่าเพิ่งเกิดขึ้น เพิ่งเกิดขึ้นไปสดๆร้อนๆนะคะ ก็ต้องใช้เอ่อ Zeitformen เป็น Perfekt นะคะ Perfekt ที่ทำไมคะ ถูกกระทำเอ่อ das Paket นะคะ ถูกกระทำอ่าทำโดยใครเรายังไม่รู้นะคะ แต่ว่าเป็น passive นะคะ ในในรูปของ passive Perfekt นะคะ und